คนวันนี้เราจะเออ มาเล่น Minecraft ที่เรา Minecraft ช้างที่เราโหลดมาจาก YouTube นะคะทุกคน อ่าฮะ ไม่เราไม่แน่ใจนะคะว่าจะทำลิงก์แจกหรือเปล่านะคะ Minecraft เนี่ย อืม เราไม่แน่จริงๆนะว่าจะทำลิงก์แจกหรือไม่ทำดี แต่ค่อยทำแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้กำลังขี้เกียจอยู่ กำลังขี้เกียจอยู่นะจ๊ะ อ้ายฉันไม่ได้กดตรงนั้นฉันกดที่สร้างโลก สร้างโลกอัน อันอนาถของฉัน อ่ะนี่ คือของคนที่ใน YouTube อะ texture pack โคตรสวยทุกคนเดี๋ยวให้ดูน้ำนะอย่างเช่นน้ำเนี่ย โคตรสวย อ่ะ นี่ทุกคน สวยปะ เราว่าสวยดีนะ เนี่ยเราชอบนะแบบนี้ ใบไม้ก็ขยับได้ด้วย สวยงามจริงๆ เดี๋ยวเอาปุ๋ยกัน อืม ของเหมือนเดิมนะ แต่ว่า texture pack นี่เปลี่ยนไปเลยนะทุกคน เพราะปกติมันจะใส่ resource pack ไม่ได้นะ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรามากๆเลยนะ นี่เห็นไหม ใบไม้มันขยับได้ เราชอบตรงที่แบบแสงเงาสวยแล้วก็ใบไม้ขยับได้ด้วยดูสิ ดูไปเลยนี่ทุกคน น่าโคตรสวยอ่ะ ทำไมทุกคน ใครชอบเหมือนเราบ้างเอ่ย ไฟก็เหมือนเดิมนะ แสงเหมือนเดิมเลย ทุกคนว่าเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ แล้วแต่ทุกคนเลยนะ แต่ว่ามันเหมือนเดิมนะ ไฟอ่ะ นี่ กลายเป็นลำธาร โฆษณาเหรอ
มันมีแต่แบบนี้แบบอลูมิเนียม
นี่ นี่คือใต้น้ำ โอ้ย จมน้ำ โอ้ย จมน้ำไม่ไหวแล้ว จมน้ำ เห็นไหม สวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวตั้งบล็อกให้ดู นี่คือแสงเงานะ ความสวยงามก่อน ถ้าเปรียบเทียบกับปกติมันไม่ใช่แบบนี้นะ แต่เรา เขียดเปรียบเทียบ สวยมากๆเลย ใคร แต่ว่ากดติดตามก่อนนะ เฮ้ย นี่ดูสิ นี่คือ แบบดีมากๆเลยนะทุกคน เอ่อ โอ้ย อีไก่ บ๊ายบาย